แม่บ้านเกษตรกรปลาส้มคอกช้างตราคุณดาวค่ะ สินค้าหลักๆก็จะมีปลาส้มค่ะ ปลาส้มคอกช้างตราคุณดาว แล้วก็มีน้ำพริกส้มแขก ปลาส้มทอดกรอบ ปลาส้มทอดกรอบสมุนไพร ปลากระโดดตากแห้งค่ะ แล้วก็ปลากระโดดทอดขมิ้นค่ะ เป็นสูตรของคอกช้างเลยค่ะ เป็นสูตรของตำบลแม่หวาด สดสะอาดรสชาติดีเลิศนะคะ เราจะเน้นมากเรื่องความสดสะอาด สูตรพิเศษของที่นี่ก็คือ เราจะใช้ปลาตัวใหญ่ ทอดและไม่ติดกระทะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของที่นี่เลยค่ะ เรื่องรสชาติค่ะ เรานั้นส่งออกทั่วประเทศเลยค่ะ แต่เราจะเน้นหลักๆก็คือ หก จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง สินค้าของเรานะคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน อยากจะเชิญชวนลูกค้าติดต่อทางเรามาได้นะคะ ไม่ว่าจะทาง Facebook ทาง ไลน์ ทางโทรศัพท์ คือเราจะสามารถที่จัดส่งได้ค่ะ อยากให้มาชิมภูมิปัญญาชาวบ้านปลาส้มคอกช้างของที่นี่ค่ะ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook ไลน์ ไอ ดี เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลย